สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้แม่น้องวิสิมา ตำ ปลาจะปะปายาปอกปอก <laughs> เดี๋ยวว่าคือเพิ่นเนาะ ก่อนอื่นเราลอกก่อนเนาะ ลอกกาบก่อน เอาเผ็ดบ่พี่น้อง เอาเผ็ดบ่หรือว่าเอาบ่เผ็ด แต่สาวลาวนี่รับรองว่าเพิ่นมักเผ็ดๆแน่นอน มื้อนี้สิตำบักหุ่งเผ็ดๆไปสู่สาวลาวกินเนาะ อันนี้ก็ขอขอบใจอ้ายอีกเถื่อเนาะ นี่มื้อนี้เราได้ลองถ่ายกล้องใหม่เนาะพี่น้อง ก็งามอยู่ได้เนาะ <laughs> กล้องใหม่กะ คนงามเนาะ ถ่ายกล้องหยังก็งาม ยองเจ้าของ บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง หลงตัวเองจักหน่อย <laughs> หลงหลายโพดแล้วบ่ <laughs> เพิ่นเป็นอันนี้อ้ายเพิ่นฝากมาเป็นของขวัญปีใหม่เลยเนาะ ปีใหม่ลาวเด้อพี่น้อง ปีใหม่สงกรานต์ นี่ก็ใกล้สิฮอดละมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วว่าวันที่สิบแล้วเนาะมื้อนี้ วันที่สิบเดือนสาม วันที่สิบสี่สิบห้าเมษาก็แม่นแล้วปีใหม่ลาวเนาะ ลอกกราบก่อน เอามีดลอกก่อน อัน แนวลอกมันเข้าบ่ถึง ขั้นตอน ยำปอกๆแล้ว ตำบักหุ่งนี่พี่น้องหลายคนสิคิดฮอดพ่อน้องวีเนาะ พ่อน้องวีเป็นตำแซ่บ อดใจรอพี่น้องคิดฮอดพ่อน้องวีกันเนาะ พ่อน้องวีนี่เพิ่นยังไปรับจ้างกลมันอยู่ อุบล เพิ่นยังบ่ทันละมาเทื่อ เพิ่นว่าอีกประมาณจักสองสามมื้อพุ่นน่ะ ถ้าบ่มีงานไปต่อกะ สิมาเลยเนาะ ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลแถวนั้น เห็นพ่อน้องวิก็ทักทายเพิ่นได้เด้อพี่น้อง ไปแหว่เล่นแหว่ ซุ่มน้ำเพิ่นได้เนาะ ไปแหว่เล่นแหว่เที่ยวน้ำเพิ่นได้ หรือว่ามีการมีงานก็ติดต่อ จ้างเพิ่นไปต่อเนาะ ไปกลมันเพิ่นไปทำงาน กับบ่าวเขยลาวพี่อ้ายของแม่น้องวิเอง มื้อนี้ก็อากาศก็ร้อนคือกันเนาะ ร้อนคือกันกับมื้อวานนี่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ครึ้มๆมีลม รู้สึกว่าคือฝนสิตก แต่ว่าบ่ได้ตกเนาะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนการขูด ขูดซะก่อน โอ้ยสงสัยขูดไวโพด สับไวๆหน่อยจักหน่อย ตอนนี้แม่นตอนแลงเด้อพี่น้อง สิกินตำบักหุ่งตอนแลงเนาะ เป็นตอนแลงบ่แม่นตอนเที่ยง อากาศก็ร้อนคือเก่ามื้อนี้เหือย้อยเลย ปีใหม่ลาวเฮาปีนี้ว่าสิพากันไปเล่นอยู่ละหาน้ำเนาะ ละหาน้ำเมืองสองคอนกับสาวลาว สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมเนาะ เล่นน้ำสงกรานต์อยู่ละหาน้ำ คาดว่าน่าจะได้ไปอยู่เนาะ ฝากติดตามชมเด้อพี่น้อง ตอนเฮาขูดไปอยากแล้ว สิได้ตำแล้วเนาะบัดนี้มาเบิ่งเนาะพี่น้องแม่น้องวิสิตำแซ่บส่ำใด สิแซ่บส่ำพ่อน้องวิสู้พ่อน้องวิได้หรือบ่ก็ติดตามชมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตำพริกแห้งเนาะ เอาเป็นพริกแห้ง เอามื้อนี้เอาสาวลาวน้ำตาย้อยโลดเนาะ ให้สาวลาวไห้โลด เอาเผ็ดๆแหน่ เอาลงไปอีก ตื่มอีก เผ็ดส่ำนี้พอบ่พี่น้องว้ายเผ็ดหลายเด้อเข้าห้องน้ำบ่ทันเด้อสิว่าได้เนาะเอาส่วงวะส่วงวะแล้วเนาะพี่น้องเอาแบบว่าเผ็ดจิ้วๆเลยบาดนี้เฮากะสิฮะตำป๊อกๆแล้วเนาะเบิ่งจากสีสันนี่เผ็ดแน่นอนเอามักเล่นลงเนาะบัดนี้ขาดบ่ได้นี่ก็มักเล่นแล้วเนาะพี่น้องบ่มีมักเล่นนี่ก็สิบ่แซ่บปานใดเนาะเราต้องใส่อยู่แล้วเนาะมาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อจิ๊ดเติมลงไปอีกเพียงหนึ่งพอตามด้วยตามด้วยน้ำปลาน้ำปลาแดกปรุงเนาะคือสิพอใส่ซะแน่ต่อด้วยน้ำปลาตามด้วยเส้นมะฮุ่งยวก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 เบิ่งจากหน้าตานี่น้ำลายไหลเลยเนาะพี่น้องคือสิแซ่บแล้วก็ที่สำคัญคือสิเผ็ดแห้งมะฮุ่งยังบ่เบิดเด้เอาใส่อีก
สบายดี
สบายดีพี่น้องมาได้กินตำหุ่ง
มาเด้อพี่น้องกินตำมะฮุ่งแซ่บๆเด้อว่าสิเอาสาวลาวให้ผู้ใดมื้อนี้นะ
เจ้าว่าสิหายอยู่ยังใส่สีตามมาข้างในขึ้นก่อน
แซ่บอยู่บ่พะน้า
อืมแซ่บ
แซ่บกันอยู่โป้ให้นะตี้ไผแน่สิหายมื้อนี้ก็ ยกโป้มาน่ะเด้อสบายดีน้องวิ
ผักบุ้งก็งามงามเหรอ
น้องวีแนมเบิ่งน้องวีก็ถอยทับเลย
มาแม่
มาเด้อหมี
ยันเพชรบ่
อากาศกินคำเดียวเผ็ดเหรอ
กินข้าวเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เอาบ่ข้าว
มาสบายดีคำปิว
สบายดี
อย่าให้เด้อ
อืม
วาย ว่าไง
น้ำใจ
เคยกินมีเพชรจ้ะ
แม่นบ่
พี่ว่าเคยกินมีเพชร
เผ็ดกว่านี้เรายังเคยกิน
เอาพ่วมบอกแม่พ่อมตำมาแล้วแม่อองมาตำให้กิน
แม่นบ่
ใครมีใหญ่แล้วตำเราจึงตำบ่เผ็ด
เราตำแสบ
เอาแม่ตำบ่แซ่บบ่
เอามือ
แสบเหมือนกัน
แซ่บคือกันมีผู้หางมาก มีผู้บอกว่าอยากกินเผ็ด
แม่เขาอยากกินแต่แต่แต่มีผักแล้วก็มีกระปุ่นแล้วก็มีหมกหุงโตนะเด็กโตโตอยู่หน้าเด็กต้มหัวยังทันละไป
ๆโอ้โดย
เหตุงานนะเด็ก
โอ้คิดฮอดพอไหวแล้วเนาะน้องวีคิดฮอดพอไหวพี่น้อง
บ่แม่นยามกลางคืนลุกขึ้นมาให้หาพอไว้อยู่จักบ่
เมื่อคืนน้องวีเป็นยัง
มีแนวไข่เผ็ดพี่น้องมักนาว
เมื่อคืนน้องวีลุกขึ้นมาหายนางหายเงยเงยเป็นหยังลูกคิดฮอดอีพอไหวอยู่
ครับพี่บอกให้ข่าวเร็วแน่ใจนะเธอช่วงวะช่วงวะพี่น้อง
แม่เกิดยัง
เข้ากันเลยบรรยากาศก็ฮ้อนเฮ็ด
ฮ้อนๆเผ็ดๆมันมันฮ้อนๆเย็น
ฮ้อนฮ้อนเฮ็ด อืมแท่นโดดเลย
เมื่อกี้เขาเปิดพุ่งใช้พี่น้อง
ๆบ่
เอา
สบายดีล่ะ
สบายดี
เอาคำปิ้วเขา
เอาของมาเนี่ย
ไปดีนะ
เนี่ยเอาสิเอานำมาคูเอาสิเอาจับมาคูนะ
เนี่ยของกินให้เบิดก่อนลูก อืมเอ้าสงสัยสาวลาวเริ่มจะหายแล้วเสร็จหน้าเสร็จหลังละ
เฮ็ดพี่น้อง
ใช้ได้แกขี่หายคือเด็กหน่อยอ่ะ
แม่นละ
ลาบเพชรแต่มีผู้กับคำปิวบอกว่าสู่บ่ไหวเออสู่บ่ถอยสองคนนะ
เฮ็ดอยู่บ่ลูก
หึ
บ่เฮ็ด
อ
เขาจับือยู่เขาจับอยู่นี่เขาเขาเรียกแบบนี้สิเพชร
ม อืมอืมอืม
น้องแพทย์ยังถอย
แต่บ่มีเอามา เขาอยากเออเพชร
อาหารตามด้วยเผ็ดๆ
อืม
เมื่อคืนไป
อืม
ยังจุจีอยู่คำปิว
อืม เจ็บปิวเป็นไข่ อืม เป็นไข่เจ็บหัว
อ่ะ
อยากจำน้ำบ่นะจะปิ่นทางน้ำค่ะ
เอาข้อขวายได้คือ
อ่ะ
มันก็เหลือ
ตัวไหน
น้อง
ก็พัก
น้องวีบอกว่าอยากจำน้ำ
น้ำ
ว้าย
น้ำน้ำน้ำ
จะไปสิหายละบ้า
ฮะ
น้องวิเป็นผู้เสียหาย ป้ามีพัก
เป็นได้มี
เออ เจ็บเป็ดเป็ดเป็ด ว้าย ป้ามียังหน้าตาปกติ <laughs> มียังหน้าตาปกติ แต่ข่อยบ่ไหวแล้วพี่น้อง
เก่งเด้อ
เท่ากับโปรแกรมทุกคน
อือหือ
น้องวิถอยดีกว่า
อืม
เป็นไงยายคำปิว เป็นปะ
อืมจะแสบอัน
อืม เจ็บหยัง
แสบคาง
เจ็บข้างหน่อยจะเอาข้างตุ่มนะฮะ
หนักมันหน่อยใช่
อืม อ่า
ให้แกงถูบ่ถอยอยู่มันท้อง
อ่าเผ็ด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 นี่นะ
มาหอนี่ก็เพชรอย่างลวงลาย ยังไพจะเป็นคนหายเดือนกำลังเริ่มวินหัว วินหัวย้อนมาปีกเพชร
ก็มันทอดโอ้ยถูกทรมานแม่น้องวีนะพี่น้องเอ้ย
เรื่องบัวคำหอนะ
แม่น้องวีทรมานเผ็ดอยู่บ่ลูก
เอาไปสู้ๆนะ
นี่ยังสู
สู้เห็นนะนะ ปิ้ว สู้บ่
เผ็ดพี่น้อง
น้องวินะกินชิ้นเหลือแล้วก็ไปกินมะหุ่ง
แม่นะ
น้องวีสู้บ่
อู้
มาหอนี่ก็สิข้อจบเพียงสำนี้เด้อพี่น้อง
เผ็ดพี่น้องเว้าจนสิบ่ได้อีแม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง
แม่น้องวีตีทั้งอ้อม
เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
บาย
บาย
บายจะไปหากินน้ำแข็งก่อน บ๊ายบาย